ไปเบิงอีกหนึ่งความพร้อมกันแน่นะคะ จังหวัดนครพนม ถือว่าเพิ่นได้เข้าร่วมโครงการต้นแบบเรื่องของโมเดลในการที่จะพัฒนานะคะ เมืองรองสู่เมืองหลักใน 10 จังหวัดทั่วประเทศเลยนะคะ เพื่อที่จะกระตุ้นเรื่องของเศรษฐกิจการท่องเที่ยว และก็เพิ่มรายได้ให้กับพี่น้องในชุมชนรายละเอียดสิเป็นจังไดติดตามได้จากรายงานค่ะ
จังหวัดนครพนมเป็นหนึ่งใน 10 จังหวัดที่หอการค้าไทย ร่วมกับการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย คัดเลือกเพื่อจะนำร่องสู่เมืองท่องเที่ยวหลัก โครงการพัฒนาเมืองรอง 10 จังหวัดเป็นเมืองหลัก ซึ่งมีของดี มีอัตลักษณ์ มีธรรมชาติอันงดงาม ที่พร้อมให้ทุกคนไปเยี่ยมเยือน และสร้างมูลค่าให้สูงขึ้น เพื่อให้เกิดการเร่งรัดการพัฒนาจังหวัดในภูมิภาคต่างๆ และเพิ่มศักยภาพในการยกระดับเมือง และกระตุ้นเศรษฐกิจท้องถิ่นอย่างยั่งยืน ใน 3 แกนหลักสำคัญ ประกอบด้วยการเพิ่มศักยภาพ โดยการเตรียมความพร้อมในทุกมิติ การสร้างสังคมและสิ่งแวดล้อมที่ดี และการช่วยเหลือเศรษฐกิจท้องถิ่นอย่างยั่งยืน ซึ่งจะช่วยส่งเสริมการท่องเที่ยว พัฒนาเศรษฐกิจ และลดความเหลื่อมล้ำในมิติต่างๆ ให้ได้อย่างรวดเร็ว มีผลเป็นรูปธรรมและยั่งยืน
นครพนมเราเนี่ยจะเป็นนครพนม Restination นะครับสู่เมืองหลักแห่งการพักผ่อนนะครับคำว่า rest เนี่ยก็คือการพักผ่อนนะครับ Tination ก็มาจาก destination เมื่อรวมกันแล้วเนี่ยเราจะเป็นหมุดหมายแห่งการพักผ่อนของคนอีสานและคนไทยทั่วประเทศนะครับในการขับเคลื่อนตัวนี้เนี่ยก็จะอิง 3 แกนหลักที่ทางรัฐบาลเนี่ยมอบหมายให้นครพนมได้มีการนำเสนอมานะครับก็ในเรื่องแรกเนี่ยเราก็มีการนำเสนอว่าเราอยากจะมีอัตลักษณ์ที่เป็นนครพนมเอง แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยต้องสอดคล้องกับวิถีชีวิตทุกวันนี้ได้ สามารถขายการท่องเที่ยวได้ขายหลาย ๆ อย่างได้นะครับอีเวนท์ที่เรามีอยู่แล้ว จากอีเวนต์ระดับเมืองก็ยกเป็นระดับจังหวัด จากจังหวัดเนี่ยเป็นระดับประเทศ จากระดับประเทศให้เป็นระดับโลกให้ได้นะครับในส่วนของ Net Zero นะครับเราก็มีนำเสนอโครงการของทางเทศบาลเมือง นครพนมก็คือการบำบัดน้ำเสีย เราก็จะคืนน้ำดีสู่น้ำโขงนะครับในการทำเรื่องเศรษฐกิจอย่างยั่งยืนนะครับเราก็จะไปยกนาว่าโมเดล ซึ่งมีศูนย์ศิลปาชีพอยู่ที่นั่น แล้วก็มีเรื่องของการทอผ้าการจักสานหลาย ๆ อย่าง รวมถึงเกษตรกรอยู่ที่นั่น ก็จะนำมาซึ่งโครงการ One Day One District นะครับ ซึ่ง One Day One District เนี่ยจะเป็นการท่องเที่ยวใน 1 วันใน 1 อำเภอ ที่ผ่านมาเราจะเป็นการท่องเที่ยวนครพนม 1 วันเที่ยวไหนบ้างนะครับ แต่ว่าหลังจากนี้เราจะเริ่มสื่อสารแล้วว่าอำเภอนาว่า 1 วันเที่ยวอะไรบ้างอำเภอบ้านแพง 1 วันเที่ยวอะไรบ้างท่าอุเทนเที่ยวอะไรได้บ้างใน 1 วันนะครับ ก็จะเป็นการกระจายรายได้สู่ท้องถิ่นได้อย่างยั่งยืนครับ
สอดรับกับนโยบายของรัฐบาล ที่มุ่งส่งเสริมการท่องเที่ยว 4 ด้าน ดึงศักยภาพของทุกจังหวัดสู่สากล เพื่อกระตุ้นตลาดท่องเที่ยวในประเทศให้คึกคัก ผลักดันรายได้จาก 4 ด้าน ซึ่งล้วนเป็นโจทย์สำคัญในการกระตุ้นภาคการท่องเที่ยวของไทย ไม่ว่าจะเป็นการส่งเสริมท่องเที่ยวเมืองรอง ส่งเสริมให้ประเทศไทยเป็นจุดหมายไฮซีซั่นตลอดทั้งปี เร่งพัฒนาการบริการด้านข้อมูล แก่นักท่องเที่ยวให้ดียิ่งขึ้น เพิ่มค่าใช้จ่ายนักท่องเที่ยวต่อทริป และเพิ่มระยะเข้าพักเพื่อให้นักท่องเที่ยวพำนักนานขึ้น
นครพนมก็ถือว่าเป็นเมืองที่มีศักยภาพพอสมควร แล้วก็มีต้นทุนทางแหล่งท่องเที่ยว วัฒนธรรม แม้กระทั่งสิ่งแวดล้อมต่างๆ ที่เป็นเรื่องของสินค้าทางการท่องเที่ยว ที่เรามองว่าเนี่ยแหละเราพร้อมแล้ว ซึ่งต้นทุนนี้คือ3สุขที่สุดของนครพนมก็คือมีวิวโขงที่สวยที่สุดนะคะ แล้วก็มีสะพานที่สวยที่สุดเช่นกันนะคะ แล้วก็มีองค์พระธาตุพนมที่ศักดิ์สิทธิ์ที่สุด นะคะ การยกระดับอีเวนต์หรือกิจกรรมที่เป็นไฮไลท์ของเมืองนครพนม ซึ่งหลายๆกิจกรรมก็จะมีให้ชมได้อย่างเช่นนมัสการพระธาตุพนมค่ะที่สามารถที่จะมาท่องเที่ยวแล้วก็มากราบไหว้บูชา อีกกิจกรรมหนึ่งที่จะพยายามยกระดับให้เป็น World Event ก็คือประเพณีไหลเรือไฟเนี่ยค่ะก็จะนำเสนอให้โลกได้เห็นว่าเนี่ย แม่น้ำโขงเป็นแม่น้ำที่อยู่ของเราเนี่ยคือผ่านมาจากประเทศจีนด้วยเช่นกัน ก็คือเป็นแม่น้ำนานาชาติเช่นกัน เราก็ถือว่าการทำไหลเรือไฟก็เป็นส่วนหนึ่งที่เราจะสามารถผลักดันให้เป็นกิจกรรมอีเวนต์นานาชาติได้นะคะ
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ร่วมกับภาครัฐและเอกชน ร่วมมือกันเน้นสร้างประสบการณ์ทรงคุณค่านำเสนอสินค้าและบริการด้านการท่องเที่ยวไทยด้วยซอฟต์พาวเวอร์ซึ่งเป็นจุดแข็งสะท้อนเอกลักษณ์ และอัตลักษณ์ของเมืองท่องเที่ยวรอง แต่ละภูมิภาคทั่วประเทศ ด้วยกลยุทธ์สร้างการรับรู้ สู่การเดินทางจริงผ่านประสบการณ์ภาพจำ ความรู้สึก และรสชาติอาหารท้องถิ่นที่คุ้นเคย เชื่อมโยงกับเรื่องราวบรรยากาศการเดินทางท่องเที่ยว สถานที่ท่องเที่ยว วัฒนธรรม อัตลักษณ์พื้นที่ในเมืองรอง ทีมข่าว NBT ทีวีอีสาน รายงานจากจังหวัดนครพนม